สวัสดีครับมาพบกับจุ๊บจัดให้อีกแล้วนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูเป็นอ c เซสซอรี่เสริมนะฮะก็จะเป็นพวกล้อแม็ก นะฮะก็จะมีลายไหนบ้างนะฮะลายไหนนิยมวันนี้จุ๊บก็คัดมาให้แล้วนะฮะก็สำหรับสายซิ่งโดยเฉพาะแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กนะฮะก็เดี๋ยววันนี้พามาดูนะฮะว่าจะมีเป็นตัวไหนกันบ้างนะฮะเริ่มมาด้วยตัวแรกเลย นะตัวนี้ก็เป็นลายที่หลายท่านนะฮะก็ที่นิยมแต่งเป็นยีราฟแคะเนี่ยนิยมใช้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของล้อ ที อี สามเจ็ด นะฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้แดงนะฮะที่ เด่นๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ถ้าคันที่อันที่ใส่โชว์เนี้ยให้ก็จะเป็นยางดีเซน ดีเซนตินะฮะตัวก็อดซิลล่านะฮะสเปคตัวเนี้ยนะฮะก็จะเป็น แก้มใหญ่หน่อยนะฮะเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะอันนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ไม่ได้โหลด นะครับก็ใส่อันนี้ไปก็จะพอดีกับล้อเลย อ่าพอดีกับซุ้มล้อเลยนะครับก็จะไม่ได้อันนี้มาก นะฮะมาดูอีกอันหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น อ่าล้อ อาร์ จี ที อาร์ ที จี นะฮะก็จะเป็นในส่วนของงานของ Lenso นะฮะตัวนี้ก็เงางาม บางคนอาจจะเรียกว่าอ่าเป็นลายใบพัดนะตัวนี้ก็ จะเป็นยางนิตโตะฮะ เอ็น ที สี่ศูนย์สอง นะครับก็หลายหลายท่านก็นิยมเป็นในส่วนของลายนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ อันนี้ก็จะเหมาะกับ ลูกค้าที่ใช้เป็นรถตัวเตี้ย นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ล้อล้อเวลเวลฟอร์สนะครับก็ตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ นี่ ส่วนตัวนี้เลยอันนี้ก็จะเหมาะ อันนี้ก็ต้องเป็น MU-X เท่านั้นนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นล้อขอบยี่สิบ นะครับเป็นยางสองหกห้าอันนี้เป็นแก้มเตี้ยด้วยเป็นแก้มห้าสิบนะฮะ นะฮะแล้วก็เป็นขอบยี่สิบก็เป็นในส่วนของงาน อาร์ ที จี เหมือนกันนะฮะ นะฮะก็ของ Lenso นะฮะอันนี้เหมือนกัน นะครับ ก็ถ้า ใครใช้ MU-X หรือกระบะก็ใช้ได้นะใครชอบใส่ล้อใหญ่ๆก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นแนวเมกาเมกา วี ไอ พี หน่อยนะอันนี้ก็สีสันสดใสเลยนะฮะก็อันนี้เป็นงานโปรเจกต์ดีนะครับเป็นของ Lenso เหมือนกันนะฮะก็เป็นรุ่น ดี วัน เอส อาร์ นะครับก็สีนี้ก็สีแปลกๆหน่อยนะฮะมีสีแดงตรงกลางแล้วก็ขอบเป็นขอบขอบทอง นะยางก็เป็นยางซิ่ง นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ดีเหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือเราเห็นกันบ่อยแล้ว เพราะว่าหลายท่านเนี่ยนิยมใช้กัน ก็อันนี้สำหรับแก๊งยางบางนะฮะ ก็ใช้ตัวนี้กันก็เหมาะก็ดีฮะ แล้วก็งานเลนโซ่ก็แข็งแรงอยู่แล้วนะฮะ ทนทาน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะฮะ รถ Isuzu D-Max นะฮะ ไม่ว่าจะแต่งหรือไม่แต่งนะฮะ ล้อแม็กอยากได้แบบไหนก็ฝากจุ๊บจัดให้ด้วยนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ